ไม่เครียดนะไม่เครียด เมื่อไหร่จะได้ไปฝรั่งเศสกับน้องมุกคะโอ้ ตั๋วคงหมดแล้วมั้งเดี๋ยวผมกลับไปผมไปทำแชงเก้นแล้วลองชวนดูนะครับ ม้วนไว้ม้วนครับผม กลับวันไหนจ๊ะ ตอนแรกผมว่าคือทุกคนเนี่ยขึ้นไปอาบน้ำกันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าผมอ่ะ ผมไม่อาบหรอกมันหนาวเกิน อาบก็บ้าแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ยูเสยูเสเอ่อ ลอนดอนจ้ะลอนดอน ใช่นี่เขาเขาเขาจีบกัน เขาจีบกันเขาจีบกันเขาแบบมามาป้อนข้าวหวานกัน I love you I love you baby เรียกว่า I love you too เขาจีบกัน ก็ให้เขาจีบกันไป I love you baby I love you too เขาบอกไง อะไรวะ ที่ก็มีตั้งเยอะแยะ ที่อังกฤษก็มีตั้งเยอะแยะมาจีบกันต่อหน้าผมบ้าหรือเปล่า บายบายนี่บ้านเมืองเขาเนี่ยครับผม ฝนตกแงนแงนแงน ที่นี่ก็ฝนตกครับผม หนาวมากหนาวมากครับตอนนี้น่าจะมี ประมาณสักสามองศา หนาวแก้มแดงเลยครับ ผมกินน้ำผลไม้เข้าไปแล้วมันแบบ มันวินเวียนศีรษะนิดนึง <laughs> หนักเลย อยู่พุ่นวันที่สี่บออยู่จะอ๋อมืออื่นนี่ตัววันที่สี่แหม ฝนตกด้วยหนาวด้วยดูแลตัวเองดีๆนะครับครับผม เก็บรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หนาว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  อยากหนาวมั่ง ควันออกปากเลย หนาวจริง